Black and yellow, black and yellow. Yeah, uh-huh, you know what it is.
เย้ กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของ Sport Warn by Euro Custard Cake อร่อยทุกที่ทุกเวลานั่นเองนะฮะ อาจารย์วิไลพละของเรายังอยู่นะฮะเออแล้วก็น้องปูเป้น้องมัตซีของเรานะฮะก็ยังอยู่นะครับมัตซีใครตั้งชื่อให้ฮะ
ครับผม นะฮะ
คุณยายค่ะ
คุณยายตอนนี้เสียไปยังครับ
ยังค่ะ
เมื่อไหร่จะเสียครับ
อีกไม่นานเนี้ย
ขนาดนั้นแช่งคุณยายปะเนี่ย
ไปแช่งเขา
ไม่แช่งคุณยายแล้วแล้วคุณยายคิดยังไงตั้งชื่อมัตซีฮะ
อะไรนะคะ
เป็นอิสลามป่ะ
ไม่เชิงค่ะ
เออ ไม่เชิงคือมันมีเหตุผลไหมเพราะชื่อมันแปลกนะมันเคยได้ยินมัดหมี่มาบ้าง นะ
เขาเห็นตัวดำแหละอยากให้สวยเหมือนนางในวรรณคดี
เอามัตซีเป็น
อืมนางมัสซี
นางในวรรณคดีแล้วตอนนี้มั่นใจหรือยังฮะ
หนูมั่นใจตั้งแต่เกิดแล้ว
ว่าเราสวย อ้า แม่ เออแล้วสองคนนี้ครับปกติเนี่ยสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งเนี่ยเล่นกีฬาบ่อยแค่ไหนฮะ ปูเป้
ไม่บ่อย
ไม่บ่อย
อาทิตย์ละครั้ง
ทำอะไรอาทิตย์ละครั้งเป็นประจำ
ว่ายน้ำว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเออเป็นยังไงฮะ อาจารย์ครับ
ครับผม
ออกกำลังกายอาทิตย์ละครั้งนี่พอเพียงไหมกับการว่ายน้ำ
ผมว่ามันน้อยไปฮะ
เออ
กับอาหารที่เรากินเข้าไปฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม
ครับ
น้ำอัดลมหนึ่งครึ่งกระป๋องต้อง burn มาแล้วฮะหนึ่งชั่วโมง
ถึงถึงถึงจะออกไปหมดต้องวิ่งประมาณหนึ่งชั่วโมง
ถึงถึง ออกไปหมด ครับผม
โค้กหนึ่งกระป๋องหรือน้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องถึงจะหมด
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
เออแล้วแล้วส่วนไหนในร่างกายเนี่ยที่คุณคิดว่าเขาเซ็กซี่ที่สุด
ผมว่าเขาเนื้อนมไข่นะครับผม เขาคือคือมีเนื้อมีนมแล้วก็มีไข่นะ
จะบอกว่าอ้วน
มีด้วยเหรอครบเลยไม่ใช่ไอ้บ้า
ไม่ใช่อะ
เอาตัวเขาเองดีกว่าคิดว่าปูเป้เนี่ย ส่วนไหนเซ็กซี่ที่สุดฮะ
ฮะ
ส่วนไหนเซ็กซี่ที่สุด
หน้าอก
โอ้พูดมาได้ไง
นี่แต่ของผมเด็ดกว่าอีก
มั่นใจได้ไงเนี่ยเห็นบ้างไหมเนี่ยว่าโอ้
คุณ
อ่ะหน้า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 
เอ
โอ้
อ
นี่ดูเขาถ้าเกิดหน้าอกสวยจริงต้องแบบเขาไม่ใส่ไม่ใส่ยกทร่งด้วย
นี เอาผมออกผมออก
อ๋อ
นี
นี่อ๋อโอ่้
ฮ่าอีกนิดนึงเห็นยังสีเกียงแล้วอ่ะ
ปูเป้บอกว่า ปูเป้ปูเป้คิดออกมาดังมากคิดเราได้ยินว่าอีนี่ไม่มียางอาย อีนี่ไร้ยางอาย
เออ
ไม่เอานะปูเป้เราเป็นกุลสตรีไทย
เขาไม่ได้อะไร
ยังไม่ได้กินเลย
ดีแล้ว
มึงอะคิด นี่แค่น้องมัสซีไม่มีเสื้อไม่มีไซส์เสื้อในเฉย
เออ อ๋อ
มันหายไปครึ่งหนึ่ง
เออเปล่าเราผมไปแอบตัดเขาเมื่อกี้
แต่ แอบตัดหา
อ่ะบอกว่าหน้าเซ็กซี่สุดทำหน้าเซ็กซี่เซ็กซี่ให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ผมว่าโพสเลยดีกว่า
เออเฮ้ยผมว่าอย่างนี้ก็ได้นะอาจจะดูเหมือนเปิ่นๆนะแต่ผมผมว่ามันเข้าจุกมากอ่ะ
เหรอ ครับผม
เออดูดิดูดิโอ้ยโอ้ยเหงื่อคูดเหงื่อคูด
ต้องถามว่าปูเป้กินอะไร
เออ เออเออ
กินถั่ว ฮะ
มีถั่วแล้วเหรอ ไอ้มุกนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่ะอ่ะ แล้วแล้วมัสซีล่ะ มัทรีคิดว่าส่วนไหนในร่างกายเซ็กซี่ที่สุดครับ
สะโพกค่ะ
สะโพกนี่ไง
อืม
อาภาพร
ตัวเขาอะเราว่าเราว่าหน้าอกเขาเซ็กซี่สุดเขายัง
อ่า
ไม่ยอมรับเลย
อ๋อ
อ๋อ
เราให้มาซีเชฟบะไหม
อ๋อสะโพกผมอยากดูว่าสะโพกเขาเนี่ยเซ็กซี่ที่สุดยังไงฮะ
อ่าสะโพกมันต้องเชฟบะ เออ
เออโชว์หน่อยได้ไหมฮะมัทรี
โชว์โชว์
โชว์อะไรอ่ะ
โชว์โชว์ถอดเลยครับถอดเลย
เออ
ไม่เวลาถ่ายรูปหนูชอบทำอย่างนี้
อ๋อโอเค
เอ้ ย
โอ้เออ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 โอ้อืม
เอ้ ย แหมเดี๋ยวผมเดี๋ยวมานะ
เฮ้ยคุณจะไปไหน สะโพกเซ็กซี่ที่สุด
เซ็กซี่ฮะ
แล้วแล้วมัทรีเนี่ยอาทิตย์หนึ่งออกกำลังกายกี่ครั้งทำอะไรบ้างครับ
สองครั้งค่ะ
ทำอะไรบ้างครั้งแรก
วิ่งก่อน
ที่ไหนครั้งแรกที่ไหนเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่ครับครั้งแรก
ออกกำลังกายหรือ
ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายครับ
ครั้งแรกสำคัญแค่ไหน
แต่ว่าลืมไปแล้วว่ามันนานแล้วครั้งแรก
อ๋อเออเอาจริงๆอะ
เจ็บเจ็บเจ็บไหมครับ
ออกออกสองครั้งเนี่ยออกสองครั้งทำอะไรบ้างฮะ
อ๋ออาทิตย์ละสองครั้ง
ครับ
ก็เป็นวิ่งอีกวันหนึ่งก็จะเป็นว่ายน้ำเหมือนกัน
อ่ะ
วันแรกวิ่งวันที่สองลูด
<laughs>
คือหาหากินอย่างนี้ใช่ไหม
ต้อง burn ไงเพราะว่าต้อง burn ไง
ทำไมถึงชอบว่ายน้ำกันครับสองคนนี้
ก็เดินผ่านบ่อยๆก็ยกมือไหว้ก็จบ
หนูชอบ
โอ้
แล้ว
เอาเรามาเล่นเกมกันดีกว่าครับเกมสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือเกมรักบี้ลูกโป่งนั่นเองนะเห็นลูกโป่งไหมตรงข้างหน้านะฮะนี่เรามีลูกโป่งนะฮะเราจะผสมผสานกับกีฬารักบี้นะฮะ
ฮะ
นะครับคือห้ามใช้เล็บเหมือนเดิมนะฮะ
ใช้ตูดแทน
ได้เลย
โอ้กลัวมาก
เฮ้ย
ห้ามใช้ขานะฮะถ้าเกิดเล็บอดใจไม่ไหวจริงให้มาข่วนหลังเรา
ว่า
อ่า
ได้เลยมาข่วนหลังได้นะฮะแต่ห้าม
วัน
เท้า
ใช้เล็บจิกนะ
เท้า
ห้ามใช้เอ่อห้ามใช้เท้าในการเหยียบ
อ่า
อ่ะอย่างเช่นเราจะใช้ไงก็ได้ เอ้ยให้มันแตกหน่อย
เอ้ย
แล้วก็จะมี
โอ้ยกลัวน้ำตา
เออ
นี่ขนาดไม่มีนมยังแตกเลย
เราจะมี
เออแล้วมันจะมีนี่ฮะตัวอักษรนะฮะ
อ่ะ
เก็บตัวอักษรให้ได้เยอะที่สุดครับ
ค่ะ
แล้วใครเรียงได้ อักษรภาษาอังกฤษนะฮะ คำภาษาอังกฤษเนี่ยเรียงได้ครบสองคำก่อนคนนั้นเป็นผู้ชนะพร้อมนะครับ
อ่า
เข้าใจกติกา
เรียบร้อย
เรียบร้อยวอร์มก่อนครับเออ
อ่าวอร์มก่อนฮะ
ครับผมยังไง
อ้าว เอาไหล่ ไหล่ยก เอาเหมือนเดิม
อ้าวอ้าวมันต้องมี step เหรอ
อ่า เอาดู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 ผมได้ขึ้นเลยขึ้นเออ
เออ เออ
เออคุณเป็นผู้หญิงคุณมีเอวคุณต้องทำได้ผู้ชายตัวแข็งทื่อคุณดูคุณดูจังหวะ
เออ โอ้
หนูอยากถามว่าอาจารย์คิดนานไหมคะ
อ่าดูจังหวะดูจังหวะคุณท็อปนะฮะ
เออ
อาจารย์คิดนานไหมคะท่านี้
อ๋อ
ได้เลยฮะได้เลย
เออได้เรื่อยๆด้วยนะฮะ
อ่า
เคยมีท่าวอร์มบ้างไหมสองคนนี้ก่อนเล่นกีฬามีวอร์มท่าไหน
ฮะ
อ่า
บ้างหรือเปล่าฮะ
มี
ยังไงฮะโชว์หน่อย โอ้ยนี่ก็ไม่แพ้การปัญญาอ่อนพอกัน โอ้ยอยู่กันได้มาอยู่กันสองคนเนอะ เอามาเล่นเลยดีกว่ามา มานะฮะเออขยับเหงื่อนิดหน่อยแล้วเนาะโอเคนะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป เออใช้เข่าเออเออโอ้โหเราเก็บให้มาไม่มีไม่มีหันให้ เออ เอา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  เออ โอ้โหระวังเข่าด้านนะฮะระวังเข่าด้านใช้เข่าด้านให้ถูกท่าด้วยฮะ โอ้ คุณคุณโอเคโอเคครับ มามาใครได้สองคำก่อนคนนั้นชนะนะฮะเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเออ โอ้โห มามา มาครับมามาช่วยกันดูช่วยกันคลี่
หาอีกหาอีกอันนึงเออ
หาอีกเหรอเอาอีกเหรอมามา
ได้เรามั้ง นั่นไงเมื่อกี้
มาปั๊บ ผมอัญเชิญออกมาแล้วนะมา
โห อะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยให้ล่วงหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ของใครเนี่ยอ่าเก็บไปเก็บไปเก็บไปไม่เอาไม่เอา
เออ
เอาของเราเลย
เราไม่เอาเราไม่เอาของเขาแล้ว
เอามามามาเรามาดูกันฮะดูสิว่าใครได้สองคำนะฮะ
เอาของเรา ของเราเหรอ
คำว่าอะไรฮะ
เฮ้ย
ผมว่าน่าจะเป็นคำว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ตัว S นะฮะตัว S ตัว P มีไหม ผมว่าต้องเป็นคำว่า
อะไร
sport warn แน่เลย
อร่อย
ไม่มี
เออ
แลกกันไหม
เรียงได้สองคำก่อนให้ยกมือขึ้นเลยนะฮะ
ไม่มี
ผมไม่มีเลยเหรอ
ฮะ
เฮ้ยเราได้สองคำไว้คำว่า no ละหนึ่งคำ อ่า
ได้แล้วค่ะ
ไอ no no หนึ่งคำนะ โอเคแล้วก็
บูมก็ได้นี่ไงแปลว่าอะไรเนี่ย
ดีนะเนี่ยพ่อส่งเรียนสูงง่ายเลย โอ้ ไหวไหมเนี่ยฝั่งนั้น T E
บูมบูมบูม
บูมบูม
A มีตัว A ไหม
ครบแล้วนี่ไง
ไม่มี
โอ้
มีแต่ตัวเอ้ย
โอ้
อ๋อหล่น
V A มีไม่มีตัว A เลยฮะยุ่งแล้วฮะ
เอาอย่าให้เขาอย่าให้เขา
นี่นี่นี่
เก็บ
ได้แล้ว
มันไม่ติด
ได้สองเก็บสองอันปะนี่ปะ
ไหนไหนไหน
ติดอันนี้มา
ได้ไหม อะ
B I N
N N อีกแล้ว
ได้ป่ะได้ป่ะสรุปฝั่งนั้นได้ไหม
ได้
เราไม่
นี่ไงเราก็ได้นี่
มีบ้านด้วย
no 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 กับเบน
นี่ไงดูดู
เออ นี่
ไหนไหน
สามพยางค์
ต้องกี่พยางค์
ต้องเอาไงคะ
M O N
ต้องสามตัวเป็นต้นไปเหรอ
สามตัว
M O N
มนชื่อใครเนี่ย
ซื้อของเราบ้างหมน
มน
เออ
นี่ไงเรียงได้
not
นี่ไงยังได้แล้วไงสามคำนี่ไง
แล้ว
นี่ไงผมก็ได้ not Ben
นี่ไง
not Ben
เราได้ก่อน
ได้ไหม
ได้ได้ได้ก่อน
ฮะ
ยังไงครับตัดสินกันยังไงเนี่ย อ่ะยกมือ
เอาได้แล้ว
ผมยกก่อนครับเอ๊ ผมได้คำว่า not กับ Ben
โอ้ไม่มีความหมายเลย
ก็ not ก็แปลว่าไม่อะ
หนูมีนะ
Ben ก็ชื่อคนไง
หนูมีบูม
นี่ไงบูมบูม
มีบูมค่ะมีบูม
เบนไม่ได้เบน เบนเป็นสุราไงครับ
มีบูมกับซาลอน
ผม
เบนต้องแบรนด์แบรนด์
เอาต้องเบลนนะ
yes
ต้องคำเดียวเหรอคะ
โอ้
ซาลอนได้ไหม
นี่ไงซาลอน
อ่ะซาลอนกับอะไร
ได้ปะ
บูม
บูมสองคำไง
บูมได้เหรอ
ได้บูม
บูมแบบ
yes
อย่างเงี้ย
บ้านบึ้มอะไรเงี้ย
เออบ้านบึ้มอ่ะ
เออ
เอาอย่างนั้นเลย
ใช
นี่ไง
เออ่ถ้างั้นผมให้
นี่คุณก็ดูบ้านบูมบ้านบึ้ม
บ้านบูมบ้านบึ้ม
บูม
บ้านบูมบึ้ม
บ้านบึ้ม
เออบึ้ม
บ้านบึ้ม
โอเคผมยกให้คุณเลย
เออ
ยกให้บ้านคุณบุ้มเลย
เฮ้ยมึงเอาชนะดีกว่า
โอเคครับโอเค สรุปแล้วเกมแรกนะฮะผู้ชนะก็คือปูเป้เกม
เรา
ครับผม
ที่สองผู้ชนะก็คือ มัดซีเพราะฉะนั้นโดนลงโทษทั้งคู่นะครับคะแนนเท่ากัน
มัสซี ครับผมสมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าเลยฮะ
อ่ะเล่นทำไมเนี่ย
ผมเล่นทำไม
เออถ้าเกิดคุณชนะตอนนี้คุณก็รอดไง
เข่าด้านเลยอ่ะ
ด้ามไปอย่างอื่นหรือเปล่า
เอ้
เอ
ย
ไม่กล้าไงกลัวมันดีดนม
อ
ว่ายน้ำท่าหมา
อยากลองอยู่เมื่อกี้
เอ ออ่ะ ยังไงครับการลงโทษการลงโทษของเรานะฮะคือให้คุณหนีบไว้ นะฮะอย่าใกล้ช่วงรักแร้มากเพราะเดี๋ยวตอมันจะทิ่มแล้วมันจะแตกก่อนนะฮะ มันจะแหลมเอานะแล้วอีกลูกหนึ่งตรงนี้ฮะ เออและเราจะใช้ จนลูกโป่งแตกนะครับ
เรา
เรา
ไอ้
เรา
ไอ้ ไอ้
แม่อ่ะขอเข็มหน่อยขอเข็มหน่อยฮะ
โอ้
อ๋อลูก
ลูกดอก
ย
อ๋อลูกดอกให้เราปาลูกดอกด้วย
ลูกดอก อ๋อ
โอ้
โดนทั้งคู่เหรอ
ไม่ถ้าผมปลา
โดนทั้งคู่ครับเดี๋ยวผมปาผมแม่นมากผมแชมป์ทีมชาติไทยฮะ
คุณคุณคุณตาฮะถ้าผมปลาโดนมัดซีนมแตกแล้วทำไงเนี่ย
ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เขามั่นใจก่อน
อ๋อมั่นใจก่อน
คุณท็อปคุณถือลูกโป่งไว้ที่มือ
อ่าครับผม
นะฮะ
เอาจริงเหรอวะ
เอาจริงนะคุณไว้ไว้ตรงกลางตัวสิ เออคุณไว้ตรงกลางตัวเออโอเคดูความแม่นของผมนะครับ
โอ้ป้า แม่นจริง
นี่ครับสบายใจได้ฮะ สบายใจได้ไอ้
ละ
ไว้
บ้า
ก็เขาก็มีป้ายอ่ะสบายใจแล้ว
ไว้ตรงไหนก็ได้ที่ ไว้
อ่ามามา
เนี่ย
ไม่เป็นไรไว้ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่นม
มา โอเคเตรียมพร้อมเลยนะฮะ
อ่ะลอยลูกหนึ่งก่อน
คนแรกก่อนนะฮะ
กลัวมันปลาแตก
โอเค เออ
เอาเอาขึ้นอีกได้ไหมขึ้นอีกไหม
ให้มันเข้ารูปหน่อยได้ไหมฮะ
ให้เข้ารูปหน่อย
เออโอ้
อืม
โห
ล่อแหลมมากอ่ะ
โอเคครับโอเคนะเอาข้างบนหรือข้างล่างก่อนครับจะจิ้มมาไหนก่อน
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวได้กลับไปดูรายการนี้ละ
ข้างล่างก่อนแล้วกัน
เอาข้างล่างก่อนนะมา
โอ๊ย
อ่ะข้างบนนะ
ปกติปกติแตกใส่ขาบ่อยแล้วฮะลูกโป่ง
อ่ะคุณลูกโป่งไหมฮะ สบายสบายฮะ เด็กๆเด็กๆอ่ะให้คุณท็อป
ครับผม
คุณท็อปครับจัดเลยฮะลูกแรก
ยัดเข้าไปแทนเลยได้ไหม อ่ะลูกแรกไว้ตรงไหนดีฮะ
จะแยกไม่ออกนะฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ เอา
เออ
รักแร้
เอาไว้ใกล้ๆนมก็ได้อ่ะเห็นพี่
อ่ะใกล้ๆครับ
โอ้ยเห็นพี่อยากได้ขนาดนี้
request จะแตกว่า
แตกแตกครับแตกแน่นอนฮะ
เออ
แต่
ข้างนี้ดีกว่าข้างนี้ดีกว่า
แตกชัวร์ไม่ต้องกลัวอันเนี้ย
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้เออเนี่ยมา
แต่ชัวร์ไม่ต้องกลัวรอดครับ
ครับแตกแน่นอน
เดี๋ยวนะ
เออ
เอาเอาผมไปด้วยฮะเดี๋ยวกล้องไม่เห็น
เอ
อ่
ฮะเออ
อ
า
ไม่เห็นอะไร
เอ้ย
เอ๊ะ
ที่จริงคุณควรจะหลับตาแล้วจิ้มนะ
ผมไม่หลับหรอกอย่างเงี้ย
อย่าเลย
คุณคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าลูกโป่งกันอันนี้อันไหนจะจิ้มไหนดี ผมจิ้มไม่ถูกเลยตอนเนี้ย
เออ เออ
เอ้ยกระพือ
กับ
กระพือ
เหมือนผีเสื้อโบกบิน
กระพือกระพือ
เอ อเตะ
อันหนีบเลยครับผม
เออ
อันนี้กระพือหนักกว่าเดิมอีก
นะครับคุณนะครับกฎกติกาคือไม่ใช่ทิ่มสวนนะเดี๋ยวมันพลาดที่ไปโดนของเขานะห้ามทิ่มสวนนะคุณคุณต้องเอามือนะฮะไว้อยู่ระหว่างช่องว่างระหว่างลูกโป่งกับต้นขาเขานะฮะ
อ๋อ ครับผม
แล้วจิ้มลงนะฮะ
ผมอยากจะบอกรักเขาเลยอันนี้คือรักน้อยๆฮะ
แล้วรักใหญ่ๆฮะ
รักเยอะๆอย่างนี้ โอเค
โอเคโอเคจิ้มจิ้มจิ้มเลย
โอ้
เออ
ผมอยากลงไปจิ้มมากเลยคุณผมใส่แว่นสายตาด้วยใส่แว่นดำคุณมีสิทธิ์เลยเนี่ยโอ้ยสายยันรู้จักเปล่า
อ้าวฝุ่นฟุ้งนะฮะโอเค
กลิ่นนี่ก็คือมาเลย
เบาๆเนาะเบาๆ
เบาๆเบาๆ
โอเคครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับวิไลพละศึกษาของเรามากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับผม
โอเคนะครับขอบคุณน้องมัสซีแล้วก็น้องปูเป้ด้วยนะครับก่อน
ค่ะ
ครับผม
จากลากันไปให้มัสซีกับปูเป้ฝากผลงานนิดนึงนะฮะเอามัสซีก่อนแล้วกัน
ก็ เร็วๆนี้จะมีถ่าย เอ็ม วี ค่ะแต่ไม่บอกว่าของศิลปินไหนลองไปเปิดดูกันค่ะ
อ่ะ รอไปเปิดดูกันนะฮะเออเราอยากจะเปิดของคุณดูมานานมากแล้วครับยังไงขอให้มีผลงานออกมาเร็วๆนะครับจะติดตามนะครับปูเป้ล่ะครับ
ค่ะ
คิตตี้เกมโชว์ค่ะเป็นแต่งตัวพวกกิโมโนอะค่ะของเดือนหน้า
อ่ะพริตตี้เกมโชว์นะฮะติดตามกันด้วย
ใช่ ใช่แต่งตัวเป็นเป็นพวกกิโมโนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ตามรถไฟฟ้า
แล้วแบบมีลงออนเซ็นไหมลงแบบอาบน้ำแร่
ไม่ไม่ไม่แบบมีบาร์โค้ดแปะตรงนี้ด้วยแล้วมีให้แบบไปสแกนบาร์โค้ด
โอ๊ย ตอนนี้มีแปะไว้อยู่ไหมฮะ
ยัง
อ๋อยังไงแปะแล้วเอามาให้เราดูกันด้วยนะครับ
โอเคอ่ะ
ขอบคุณมากๆครับวันนี้ขอบคุณทั้งคู่เลยนะครับปูเป้แล้วก็มัสซีนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเจอเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Sport Warn
I like that.
My body rocks a rhythm. You beat my drum hard. I might just kick it, kick it. You wanna lick it, lick it. I love to stick it, stick it. From London to L A. Yeah, that's a ticket, ticket. Come on and kiss it, kiss it.
I like that.
I like the Gucci, Gucci. I love the dollar bill. I love your pocket rocket. We live to shock it, shock it. I like the way you smile. I might just bite your lip. I see you talking, talking. Your hands are talking, talking.
Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, uh-huh. You know what it is. Everything I do, I do it big. Yeah. Uh-huh.